สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิป ลัคนาราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนกันยายน หกห้า นะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ อ่า ลัคนาราศีพฤษภนะคะ กันยายน หกห้า นี้เรามาดูว่าเรื่องราวชีวิตความรักการงานการเงินของคุณ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูเรื่องราวของคุณก่อนนะว่าเป็นอย่างไรบ้าง เจ็ดดาบ หนึ่งดาบ เอ่อ เก้าเหรียญนะคะ สี่ดาบ Page of Cup อืม เหมือนว่าคุณกำลังมีเรื่องการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตหรือเปล่าคะ เกี่ยวกับ เอ่อ ธุรกิจการเงินและการงานรวมไปถึงความรัก น่าจะเป็นเดือนที่คุณน่าจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญในหลายๆเรื่องนะ หลายๆประเด็น เอ่อ โดยตัวคุณเองคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะ ทำงานหาเงินเก่ง เป็นคนที่ดูแลกิจการครอบครัว ดูแลการเงิน ดูแลคนอื่นๆได้ดี แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นบางทีคุณทำงานหนักเกินไปนะ สุขภาพคุณอาจจะไม่ดีหรือเปล่า คุณอาจจะล้มหมอนนอนเสื่อได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเครียดมากเกินไป ก็ระวังสุขภาพด้วยเนาะ เขาบอกว่าหาเวลาพักผ่อนบ้าง เหมือนว่าที่ผ่านมาคุณเพิ่งจะโดนโกงหรือเปล่า โดนโกงเงิน โดนโกงธุรกิจ โดน น่าจะต้องโดนหลอกลวง โดนโกงอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเครียด เครียดจนถึงขั้นบางคนอาจจะล้มป่วย บางคนอาจจะเป็นโรคซึมเศร้า บางคนอาจจะเป็นโรคไมเกรนกำเริบได้เลยนะ ดูซิมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง The Hierophant นะคะ Queen of Swords คุณไปช่วยเหลือใคร คุณไปช่วยเหลือใครไว้หรือเปล่าคะ แล้วความช่วยเหลือนั้นมันเข้าเนื้อตัวเองอะ คือเข้าใจแหละว่าคุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนมีความเมตตาเนาะ มีความช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ แต่ทีนี้การช่วยเหลือคุณมันทำให้นำพาความเดือดร้อนมาเข้าสู่ตัวคุณเองนะ คือช่วยเขาแล้วเงินมันไปติดขัดอยู่ที่เขา แล้วพอตัวคุณเดือดร้อนขึ้นมาแล้วคุณก็ไม่รู้จะไปหมุนเงินที่ไหนได้ไง ประเด็นปัญหามันอยู่ตรงนี้ คือคุณก็พยายามสู้ชีวิตนะ สู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะจนปัจจุบันคุณก็ยังสู้ชีวิตอยู่ แต่ทีนี้คุณก็ไม่รู้จะทำไงในเมื่อ เอ่อ คนที่ คนที่ยืมคุณให้ยืมเงินไปเนี่ย เขาก็ติดขัดเหมือนกัน ตัวคุณเองก็ไม่รู้จะทำยังไง มัน มันก็แบบติดขัดไปด้วยกันหมดเนาะ โดยเฉพาะเรื่องสภาวะการเงิน บางคนอาจจะถูกโกง ถูกหลอกลวงเรื่องเงินทอง อาจจะมีคนมาชักจูงคน ชักจูงคุณ ให้ไปลงทุน ลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะคะ เกี่ยวกับการเงิน ซึ่งสิ่งที่มันลงทุนมันเป็นลักษณะของพวกต้มตุ๋นนะ พวกหลอกลวงอะค่ะ คุณก็เจอเข้าไปเต็มๆก็ได้นะคะ แบบว่าโดนเขาหลอกให้เสียเงินเสียทอง บางคนถึงขั้นเอาบ้านเอาที่ไปจำนองไปอะไรนะ เสียเสียทั้งบ้านเสียทั้งเงินด้วยนะคะ อืม นะตัวคุณเองบางทีอาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไว้ใจไว้ใจคนอื่นมากเกินไปแล้ว คนที่คุณไว้ใจเนี่ยอาจจะเป็นคนที่คุณนับถือ อาจจะเป็นคนที่คุณ คุณศรัทธา อาจจะเป็นคนที่คุณยกมือไหว้ตลอดอะอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณไว้วางใจเขาเชื่อใจเขาแต่ที่ไหนได้คนคนนั้นเขาอาจจะแว้งกัดคุณนะคะ เขาอาจจะ มาโกงมาหลอกลวงคุณทำให้คุณเสียในทั้งทรัพย์สินแล้วเสียในทั้งอสังหาริมทรัพย์ทำให้รู้สึกว่าติดติดแหงกในชีวิต ไม่รู้จะไปยังไงต่อนะคะ กำลังมีความคิดครั้งสำคัญในชีวิตเกี่ยวกับการงานการเงินและความรักจริงๆว่าจะไปยังไงต่อดี อืม Page of Pentacles รู้สึกว่าเน้นแต่เรื่องการเงินแล้วเนาะและความรู้สึกห้าถ้วยห้าถ้วยก็รู้สึกว่าบางคนอาจจะโดนแย่งคนรักไปไหม The Strength หนึ่งไม้เท้า The Moon เนี่ยบางคนโดนหลอกลวงจริงๆนะคะโดนโกงแล้วก็โดนแม้กระทั่งแย่งคนรัก แย่งคนรักไปด้วยอาจจะคนรักคุณอาจจะเจ็บป่วยด้วยก็ได้นะบางทีอำนาจมืดบางทีเขาอาจจะไม่ได้เล่นคุณตรงๆอ่ะแต่อาจจะเล่นด้วยพวกคุณไสยมนต์ดำพวกภูตผีวิญญาณก็ได้นะแล้วทำให้เจ้าที่เจ้าทางของคุณอ่อนแรงทำให้ไม่สามารถที่จะปกป้องคุณได้นะแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังคุ้มครองให้คุณปลอดภัยอยู่นะคะ อืมมันเหมือนกับว่าในเดือนนี้คุณมีการตัดสินใจครั้งสำคัญว่าคุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานและความรักก็ตามเพราะความรัก เสียงเครื่องบินดังมากเหมือนจะบินอยู่บนหัวเลย เออเพราะความรักของคุณอย่างที่บอกว่าตัวคุณเองหรือใครก็ตามนะอาจจะนำมาซึ่งความผิดพลาดความร้าวใจความร้าวฉานในชีวิตความรักของคุณนะคะตัวคุณเองคู่ครองคุณอาจจะไม่ได้นอกใจ แต่คู่ครองคุณอาจจะโดนเขา ใช้มนต์ดำเหรอโดนเขาแย่งเอาไปเหรอหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วคุณอาจจะพยายามช่วยเหลือเขาอยู่ก็ได้ซึ่งบางทีมันก็ต้องใช้เงินมหาศาลในการที่จะช่วยเหลือเขาดีไม่ดีอสังหาริมทรัพย์กิจการของคุณก็อาจจะโดนพวกของมนต์ดำพวกนี้คุมด้วยทำให้สุขภาพย่ำแย่ไปนะทำให้การเงินติดขัดก็ได้นั่นหมายความว่าคุณอาจจะต้องมีการตัดสินใจที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ในชีวิตนะคะ อืมแต่ตอนนี้คุณยังนึกไม่ออกว่าคุณจะทำไงกับคนที่โกงคุณดีกับคนที่หลอกคุณดีเพราะเงินก็ไปอยู่ที่เขาลงไปที่เขาหมดก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะเอาก็เอาไม่ขึ้นนะ ปัญหามันก็อยู่ตรงนี้แล้วยังไงต่อเอ่ย เออดูชีวิตน่าจะเจอเจอเรื่องราวหลากหลายอย่างนะอีนงตรงนางพอสมควร อืมมาดูซิ ยุคสมัยนี้นะเศรษฐกิจมันไม่ดีนะคนก็ยังซ้ำเติมคนด้วยกันด้วยการโกงนะด้วยการแย่งแย่งชิงของกันชิงบ้านชิงเงินชิงคนกัน อืม อ่าเดี๋ยวดูหน่อยสิ สิบเหรียญ สี่ไม้เท้า สิบถ้วยโอเคค่ะ The Magician นะหนึ่งถ้วยไม่เป็นไรเขาบอกว่าในเดือนกันยายนนี้นะคะคุณจะมีปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณให้คุณรอดได้นะคะจากสภาวะที่คุณเจอเจอมาเจอคนโกงเจอคนเจอคนหลอกลวงเจอคนให้เจ็บช้ำน้ำใจเจอคนทำร้ายในเรื่องของครอบครัวความรักก็ดี อืมเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถึงขั้นอาจจะต้องขายที่ขายทรัพย์สินกันทีเดียวเลยนะบางคน ก็ไม่เป็นไรค่ะเขาบอกว่าในเดือนกันยายนนี้นะคะคนราศีพฤษภนะคะลัคนาราศีพฤษภคุณจะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆหลังจากที่คุณได้ตัดสินใจครั้งสำคัญที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าแล้วมาตามด้วยหนึ่งถ้วยเนี่ย อืมคุณจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่คุณจะมีการเริ่มต้นการงานใหม่คุณจะมีการเริ่มต้นอสังหาริมทรัพย์ที่มั่นคงอีกครั้งหนึ่งแสดงว่าในสิ่งอะไรก็ตามที่คุณเสียไปเนี่ยคุณจะได้กลับคืนมาบางคนอาจจะ อาจจะรอขายอสังหาริมทรัพย์สักก้อนหนึ่งเพื่อให้ได้เงินก้อนหนึ่งมาตั้งตัวใหม่มาปลดหนี้และตั้งตัวใหม่นั่นคุณก็จะได้ขายนะคะบางคนอยากจะบอกว่ารอจะซื้อบ้านจะซื้อบ้านก็จะได้บ้านนะในเดือนกันยายนเนี้ย อ่าฮะ ดวงชะตากันยายนนี้ค่อนข้างจะไอสิ่งที่มันไม่ดีของคุณนะมันน่าจะมันน่าจะจบอยู่แค่ตรงนั้นนะคะในเดือนกันยาคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่ว่าจะทั้งการงานทั้งการเงินและความรักคุณจะกลับมามีครอบครัวที่ ที่สุขสมบูรณ์อะ ทุกอย่างมันเหมือนกับเป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตคุณเลยอะแสดงว่าเดือนกันยายนนี้คุณจะมีปาฏิหาริย์ในชีวิตหลายเรื่องเลยนะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินธุรกิจ รวมไปถึงเรื่องของครอบครัวด้วยนะคะการงานที่คุณคิดว่าคุณจะไปเริ่มต้นใหม่นะคะ <coughs> คุณอาจจะ อาจจะขายอสังหาริมทรัพย์ <coughs> ขออภัยค่ะ คุณอาจจะขายอสังยอมขายอสังหาริมทรัพย์ เพื่อที่จะได้เงินก้อนหนึ่งมาแล้วไปลงทุนกิจการใหม่ ไปลงทุนกิจการงานกิจการที่เป็นครอบครัวงานกิจการที่เป็นกงสีอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ธุรกิจมันต่อยอดไปได้นะคะหรือไม่ตัวคุณเองจะเจอเจอรักครั้งใหม่ รักที่ไม่คาดคิดที่จะมาเติมเต็มหัวใจของคุณที่จะมาทำให้ครอบครัวของคุณมีความสุขและก็อาจจะได้ทั้งอสังหาริมทรัพย์และเงินทองจากความรักครั้งนี้ด้วยนะคะ แสดงว่าคุณน่าจะแก้ไขปัญหาได้ในการตัดสินใจเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาน่ะ อืม ก็ไม่รู้ว่าคุณไปโดนใครโกงมานะอาจจะเป็นคนที่คุณนับถือคนที่คุณไว้ใจคนที่คุณเชื่อใจก็ได้ แต่ที่สุดแล้วคุณก็จะได้ฟื้นสภาพขึ้นมาใหม่นะคะ ฟื้นสภาพขึ้นมาใหม่ในเดือนกันยายนนี้จะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณ บวกกับความที่คุณเป็นคนที่ขยันทำมาหากินนะเนาะ ขยันทำมาหากิน เออ ความรักของคุณเห็นไหมเขาบอกคุณจะเจอเจอรักที่เป็นแดนไกลรักที่เป็นต่างถิ่นต่างแดน ต่างชาติต่างศาสนาต่างวัยกับคุณนะคะ มีความมั่นคงในด้านอสังหาริมทรัพย์และหน้าที่การงานอย่างมาก เหมือนกับว่าเขาจะมา มาช่วยชีวิตคุณนะคะ ในขณะที่คุณรู้สึกว่าตัน ตันทั้งเรื่องของการงาน ตันทั้งเรื่องของการเงิน ตันในเรื่องของความรัก รู้สึกว่ามันเฟลไปหมด แต่มันจะมีคนคนหนึ่งเข้ามาช่วยเหลือชีวิตของคุณนะคะ แบบไม่คาดคิดนะ คุณรู้สึกเหนื่อยเนาะ เหนื่อยกับการแบกรับภาระคนเดียวทุกอย่างนะ แต่คนคนเนี้ยเขาจะเข้ามาช่วยคุณราวปาฏิหาริย์เลยอะเนี่ยมาให้ทั้งความรัก มาให้ทั้งครอบครัวอาจจะได้แต่งงาน คุณอาจจะได้แต่งงานในเดือนกันยายนนี้นะ ได้แต่งงานกับคน คนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล คนที่มี วัยวุฒิที่สูง คนที่มีอำนาจ มีหน้าที่ มีเกียรติยศ มีชื่อเสียงนะคะ อืม ตำแหน่งงานสูงนะ ได้เจอเจอแบบไม่คาดคิดเป็นรักที่เป็นปาฏิหาริย์นะคะ เขาจะเข้ามาเติมเต็มรักให้คุณ ให้คุณไม่ต้องสู้อยู่คนเดียว ไม่ต้องเหนื่อยอยู่คนเดียวนะคะ คุณจะได้แต่งงานมีครอบครัวที่มีความสุขอะ เออโห เศรษฐียิ่งกว่าเศรษฐีเดี๋ยวนะ คน คน ราศีพฤษภ คุณจะได้เป็นเศรษฐีเลยอะ เศรษฐีจริงๆนะ เออคุณจะโชคดีจับพลัดจับผลูได้คนที่รวยเป็นมหาเศรษฐีก็ได้นะ ร้อยล้านพันล้านอะหรือว่าคุณอาจจะขายอสังหาริมทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งระดับพันล้านก็ได้นะคะ แล้วมันปลดหนี้ปลดสินปลดภาระคุณได้หมดเลยอะ จากที่คุณแบบติดขัดมาคุณปลดล็อกได้หมดเลย แถมดีไม่ดีก็ได้ความรักเข้ามาอีก มีอยู่สองอย่างที่คุณจะได้นะ หนึ่งจากการขายอสังหาริมทรัพย์เราได้เงินก้อนมา เอ่อ สองก็คือการที่คุณมีคนรักเข้ามา เข้ามาช่วยเหลือคุณให้คุณได้มีครอบครัวที่มีความสุขได้มีการเงินระดับเข้าขั้นมหาเศรษฐีเลยนะ อืม แล้วก็จะมีอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์คุณ บางคนนะมีอุปถัมภ์มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีคนต่างชาติเข้ามาอุปถัมภ์คุณนี่แหละค่ะ ช่วยให้คุณรอดได้ แล้วคุณไม่ใช่รอดธรรมดานะ เขาบอกว่ากิจการที่คุณเริ่มทำใหม่ที่คนที่จะมาสนับสนุนช่วยเหลือคุณเนี่ย มันจะนำพาเงินก้อนใหญ่มาให้คุณอะ เพราะว่ามันเป็นบุญกุศลที่คุณเคยทำไว้แล้วมันจะได้รับตอบกลับ เท่ากับว่าเดือนกันยายนนี้บุญใหญ่น่าจะหนุนนำคุณ คือกรรมตรงนั้นนะมันน่าจะสิ้นสุดเนาะ เพราะว่ากรรมตรงนั้นแม่หมอก็คงไม่พูดเยอะ เพราะมันดูจะอึดอัดไปซะหมด ไม่ว่าจะการงานการเงินความรักความถูกหลอกลวงความโดนเจ้าเล่ห์ของคนอะไรก็แล้วแต่เรามามองเดือนกันยายนเนี่ย บุญใหญ่จะหล่นทับคุณน่ะ คุณจะได้เป็นมหาเศรษฐีอะ มหาเศรษฐีนะ แล้วครอบครัวก็มีความสุขอะ ดูสิ ครอบครัวก็แบบ มีความสุข ได้รักที่มั่นคง รักที่อบอุ่นอะ รักที่จะอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าอะ นะ เป็นคนรักที่มีความมั่นคงต่อคุณมากๆ ทำงานก็เก่งฐานะก็ดีหน้าก็หล่อสวย รวยก็โคตรรวยอะ่ะ และทุกอย่างมันจะเป็นปาฏิหาริย์เท่ากับว่าในเดือนกันยายนนี้คุณจะมีปาฏิหาริย์บุญใหญ่หล่นทับนะ โอ้ ยินดีกับคุณล่วงหน้าเลยนะคะ ราศีพฤษภนะ แม่หมอย้ายมาราศีนี้ดีกว่าปะ <laughs> บางทีเห็นราศีไหนดีก็รู้สึกว่าอยากจะย้ายไปราศีกับเขาบ้างเนาะ จะได้ดีกับเขาบ้างเนี่ย บุญใหญ่หล่นทับนะ ต้องบอกว่าเป็นดวงชะตาที่เดือนกันยายนนี้บุญใหญ่หล่นทับให้ได้เป็นมหาเศรษฐีให้ได้แต่งงานสุขสมหวังอ่ะ โอ้โห อะไรจะปานนั้น อืม The Sun โอ้ยังอุตส่าห์จะมี The Sun มาให้อีก อะไรจะขนาดนั้น จะพูดว่ายังไงดีล่ะ มันดีจนแบบบุญใหญ่หล่นทับ ได้เป็นมหาเศรษฐี ได้มีความรักแต่งงานที่มั่นคง ได้มีชื่อเสียงโด่งดังอ่ะ โอ้โห ได้คู่บารมี คู่อำนาจ คู่ร่ำรวย คู่อะไรดีล่ะ คู่มันดีไปเสียหมดอ่ะ จนไม่รู้จะบรรยายความดียังไงอ่ะคุณ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ คุณหลุดพ้นกรรมรอบเนี้ย บุญใหญ่ของคุณมันจะหล่นทับมหาศาล ต้องบุญมหาศาลหล่นทับคุณหรือเปล่า บุญมหาศาลหล่นทับต้องพูดอย่างนี้ถึงจะถูก มันมหาศาลจริงๆนะ เงินอยู่ดีๆก็คือระดับร้อยล้านพันล้านนะคุณ บางคนอาจจะเป็นหมื่นล้านอะ แล้วได้แต่งงานนะมีความสุขด้วยอะ แล้วที่สำคัญน่ะ มีชื่อเสียงด้วยนะ ได้คนมีชื่อเสียงบวกกับตัวคุณเองจะมีชื่อเสียงโด่งดัง อ่ะถ้าอยู่ดีๆเนี่ยคุณก็รวยตุ้มขึ้นมาแล้วมีแล้วมีการแต่งงานที่ ที่แบบสุขสมบูรณ์น่ะ รวยระดับพันล้านอย่างเงี้ย มันจะไม่ให้มีชื่อเสียงได้ยังไง แต่นั่นคู่ของคุณก็มีชื่อเสียงมากๆอ่ะ หรือตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับ หุยบางคนบางคน บางคนดวงชะตาอาจจะได้ขึ้นเป็นถึงระดับนายกรัฐมนตรีนะคะ อืม อ่ะ ถ้าได้ใครได้เป็นนายกแล้วก็ ติดๆมาหาแม่หมอบ้างนะคะ จะได้ร่วมแสดงความยินดีกับคุณ บางคนอาจจะได้คู่ที่เป็นเกี่ยวกับพวกคนราชวงศ์อ่ะคุณ คนราชวงศ์ อาจจะราชวงศ์ไทยหรือราชวงศ์นอกก็แล้วแต่นะคะ หรือไม่ก็พวกนักการเมือง อาจจะไม่ใช่ของไทยหรือของนอกก็ได้นะ อาจจะเป็นของของต่างประเทศก็ได้ และนั่นคือเขามีอิทธิพลนะคะ มาช่วยให้คุณเขารักคุณจริงด้วยนะ รักด้วยใจด้วยแหละ มาช่วยให้คุณได้มีความมั่งคั่งร่ำรวย มีชื่อเสียงเด่นดังมากๆ และทุกอย่างในชีวิตเป็นปาฏิหาริย์นะคะ จะสรุปหัวข้อว่าไงดีเนี่ยของเดือนกันยาของพฤษภเนี่ย ปาฏิหาริย์บุญมหาศาลหล่นทับเนาะ ต้องเป็นแบบนั้นนะคะ โอ้โห มัน มัน มันเหมาะสมกับคุณแล้วค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่ลุย ลุยในชีวิตมาตลอด ไม่เคยย่อท้อ และที่สำคัญคุณเป็นคนใจบุญใจดีนะ ช่วยเหลือทุกคนมาตลอด ไม่ว่าคุณจะเป็นจะตายใกล้จะตายแล้วคุณก็ยังช่วยเหลือคนอื่น เสมอ ช่วยจนตัวเองติดแงกนั่นแหละค่ะ คือตัวคุณ เอ่อด้วยวาสนาหนุนนำของคุณแบบนี้มันทำให้คุณนะเจอเจอแต่สิ่งที่ดีคุณอย่าได้อย่าได้ระแวงในปาฏิหาริย์ที่จะเกิดกับคุณนะมันจะมีจริงๆแหละ คือถ้าดวงคนไม่เกิดไพ่ของแม่หมอจะไม่เปิดตามนี้มันจะไม่ไม่ทำนายตามเนี้ย ในดวงชะตาที่มันสุ่มออกมาลักษณะแบบนี้แสดงว่าคนในบนโลกนี้มีกี่คนอ่ะมันจะต้องมีคนหลายๆคนที่ได้ดวงชะตาระดับแบบนี้ไปอ่ะ บุญใหญ่ ปาฏิหาริย์บุญใหญ่มหาศาลหล่นทับ ประมาณนั้นนะคะมันจะมีมันจะมีแม่หมอก็อยากจะใคร่รู้เหลือเกินอยากให้คนคนนั้นนะมาดูแรนดอมมันไม่ใช่มาดูแรนดอมมาดูราศีพฤษภนี้ของแม่หมอเดือนกันยายนจังเลยอะแม่หมอจะได้ร่วมแสดงความยินดีกับเขาคุณก็รับพลังงานหน้าไพ่ไปเลยนะคะเผื่อว่าจะได้แจ็คพอตโชคดีแบบนั้นนี่เรียกว่าแจ็คพอตใหญ่ของชีวิตเลยนะเนี่ยโอ้โหแล้วคุณก็จะได้เป็น เป็นเจ้านางอ่ะคุณเป็นเจ้านางอ่ะเป็น เป็นผู้หญิงที่อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนแต่งตัวสวยๆออกช้อปปิ้งอะค่ะดูแลงานบ้านงานเรือนไม่ต้องมาแตะต้องงานอะไรหนักเลยอาจจะบอกให้เป็นได้ได้เป็นผู้หญิงที่แต่งตัวสวยๆอาจจะแต่งชุดแบบ แบบชุด ชุดที่คนคนราชวงศ์สูงๆเขาใส่กันนะคุณแม่หมอก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะแต่แต่มีมีแววว่าจะได้ใส่เป็นเหมือนระดับเจ้าหญิงอะ เลยอะอยากรู้จังเลยว่าเป็นใครอะ เออจะได้เป็นถึงระดับเจ้าหญิงเลยนะเจ้าหญิงเลยนะของราชวงศ์ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ คุณอาจจะได้เจอเจอเจ้าหญิงหรือคุณอาจจะได้เจอเจอเจ้าชายที่เข้ามารักในความสัมพันธ์ของคุณนะหรือไม่ก็ระดับสูงๆบิ๊กบิ๊กอะคุณเพราะถ้าไม่ไม่บิ๊กอย่างนั้นนะคงไม่รวยหรือไม่ระดับเจ้าสัวเจ้ามาดามอะไรอย่างเงี้ย เพราะถ้าไม่อย่างนั้นไม่มีทางที่จะได้ถึงระดับ พันล้านหมื่นล้านได้อะ โอเคปะถ้าระดับนี้คือพันล้านหมื่นล้านแล้วก็เป็นตระกูลที่ใหญ่นะไม่ใช่ตระกูลเล็กๆไม่ใช่มีชีวิตคนเดียวโสดๆเป็นคนตระกูลใหญ่ เป็นคนมีชื่อเสียงมากๆอ่ะชื่อเสียงมากๆก็ดูไพ่ก็รู้เลยว่าชื่อเสียงมากขนาดไหนอ่ะแล้วนั่นคือคุณจะได้แต่งงานกับเขาอะเน้นย้ำอีกทีเถอะคุณจะได้แต่งงานกับเขาว่าเห็นป่ะได้แต่งงานได้แต่งงานเป็นหนึ่งถ้วยด้วยนะเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณด้วยอ่ะเห็นป่ะ โอ้สุดยอด แล้วทั้งหมดทั้งมวลจะบอกว่ามันเป็นปาฏิหาริย์น่ะปาฏิหาริย์ในชีวิตคุณที่คุณไม่คิดว่าชาติภพนี้คุณจะได้ในสิ่งเหล่านี้แต่คุณจะได้อ่ะ โอ้โหแม่หมอเล่นแค่ไพ่กองนี้กองเดียวก็พอแล้วมั้ง สุดยอดของสุดยอดแล้วอะ เออไม่รู้จะตั้งชื่อคลิปยังไงเลยนะเนี่ยดวงราศีพฤษภนะคะคนเกิดระหว่างวันที่ สิบห้าพฤษภาถึงสิบสี่มิถุนาและยี่สิบเอ็ดเมษาถึงยี่สิบพฤษภา ใคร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  <laughs> ใครส่งรูปลงในลงในคอมเมนต์ของแม่หมอก็ได้นะแม่หมออยากเห็นหน้าว่าเป็นใครบ้างที่จะได้ดวงชะตาแบบนี้อะค่ะ ต่อให้คุณไม่ได้ดวงแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณได้ดวงแบบนี้ไปสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคุณก็สบายแล้วอะ อย่างน้อยระดับ ร้อยล้าน ห้าสิบล้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ยี่สิบล้านน่ะ ถ้าคุณได้จากชุดไพ่ชุดนี้ไปนะ ก็สุดยอดแล้วถูกปะ เออ แต่ถ้าคนที่ ตรงตามคลิปนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณรับไปเลยค่ะ ระดับหมื่นล้านอะ ระดับแบบบิ๊กใหญ่มีชื่อเสียงมากมาก โห สุดๆ The Death Page of Cup คุณได้ คุณได้จบสิ้นในบ่วงกรรมนั้นแล้วจริงๆ จริงๆเลย ความอึดอัดและพันธนาการของคุณทุกทุกอย่างที่คุณได้เจอเจอคนที่หลอกลวงคุณ คนที่โกงคุณ คนที่ทำให้คุณอยู่ใน อยู่ในสภาพที่ไปไหนไม่ได้อะ จบสิ้นแล้วนะคะ The Death จบไปแล้ว จบไปแล้วนะคะ เดือนกันยายนนี้มันไม่โผล่ออกมาแล้วเราตัดมันออกนอก ออกนอก ออกนอกวงโคจร เออ เอาไว้แต่สิ่งดีๆ เห็นปะ อืม แม่หมอเห็นไพ่แล้วแบบ โอ้โห ไม่รู้จะทำนายยังไงต่อเลย แม่ยังไม่เคยเจอเจอไพ่ที่แบบ มันดีเลิศขนาดนี้ ดีเลิศขนาดนี้ อืม มีอะไรจะดีเลิศกว่านี้อีกไหม The Star นะคะ เห็นไหมยังคงยืนยันว่าคุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ The Death ความอึดอัด ความปวดร้าว ความทุกข์ระทม เอ๊ะ ใครตึงๆ เยอะแยะไปหมดเลย เออ ความปวดร้าว ความทุกข์ระทม ความอึดอัด ความไม่มีทางออกในชีวิตของคุณที่ผ่านมาจบนะคะ จบ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ The Star The Star คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ปลอดโปร่ง ที่สะอาด ที่บริสุทธิ์ เหมือนเด็กแรกเกิดอะ เด็กเกิดใหม่ยังไงอย่างนั้นเลยล่ะ สิ่งสกปรกหายเกลี้ยง เคราะห์กรรมหายเกลี้ยงประมาณนั้นเลยอะ โห ถ้าได้ตามนี้ก็ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าบุญใหญ่หล่นทับแล้วมั้ง เออ โชคมหาศาลหล่นทับยังไงยังไงก็ยิ่งกว่าได้ชีวิตใหม่แล้วนะ คุณอาจได้เปลี่ยนสถานะ สถานะของคุณเองอะ ยศศักดิ์ในตัวคุณจากคนไม่มีอะไรเลยเนี่ย อาจจะกลายเป็นคนมียศศักดิ์ขึ้นมาได้เลยนะคะ อืม ยศศักดิ์ระดับสูงอะ คุณหญิง คุณหญิง อ่า คุณหญิงจันสุดา หงพิทักษ์กุล อะไรแบบเนี้ยค่ะ <laughs> จันสุดา หงพิทักษ์กุล ชื่อแม่หมอเองนะคะ <laughs> นามสกุลแม่หมอเองแหละ แน่ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเจ้านาง อ่า เจ้านางจันสุดา หงพิทักษ์กุล อะไรเงี้ย หรือว่าอาจจะเป็น เอ่อ คุณอาจจะได้เป็น อ่า ระดับ ระดับ อ่า เจ้าฟ้าหญิง อ่า เจ้าฟ้าหญิงจันสุดา หงพิทักษ์กุล อะไรแบบเนี้ยค่ะ มันอาจจะมีการเลื่อนยศเลื่อนศักดิ์นะ เป็นคุณชาย เป็นเจ้าสัว เป็น เป็นระดับ เอ่อ อะไรดีล่ะ คุณท่าน ท่านอะไรก็แล้วแต่นะ มันจะมีการยกระดับตรงนี้ขึ้นมา คุณ <laughs> แม่หมอก็อธิบายไม่ถูก คือไม่เคยอยู่ในราชวงศ์อะไรทั้งหลายกับใครเขาอะ แต่คุณจะได้ไปเกี่ยวข้องกับคนพวกราชวงศ์ทั้งหลายที่มันสูงส่งอะ แล้วมันจะอัพคุณให้คุณสูงแบบระดับหมื่นล้าน หมื่นล้าน อืม อ่า คุณอาจจะได้เป็น เข้าไปอยู่ในเป็นระดับเชื้อพระวงศ์เลยนะ เอ่อ เชื้อพระวงศ์ก็หม่อม ราชวงศ์ เอ่อ หม่อม หม่อมผู้หญิงนี่ หม่อมอะไร หม่อมราชวงศ์ เอ่ คุณหญิงจันทร์สุดาหงษ์พิทักษ์กุลอะไรแบบนี้ค่ะ <laughs> คือมันไม่ใช่ราศีแม่หมอไง แล้วก็สมมติขึ้นมานะเผื่อมันจะฟุกฟุกจรเข้ามาไงอะไรเงี้ย <laughs> ก็คือจะบอกว่าวาสนาคุณจะได้เป็นระดับระดับแบบนี้ เลยไม่รู้จะบรรยายยังไงไง จะต่ออีกสักหน่อยไหมเนี่ย หรือว่าจะพอแค่นี้ดี เพราะนี่มันก็ดีเลิศละ ฮะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนา อาจจะอยู่ประเทศไทยหรืออาจจะคนละประเทศก็ได้นะ ถ้าอยู่ประเทศไทยแสดงว่าคุณอาจจะเป็น เป็น เป็นคนต่างชาติแบบแม่หมอเป็นคนต่างชาติแล้วมาอยู่เมืองไทยอย่างเงี้ยค่ะ หรือคุณอาจจะได้เจอเจอกับคนคนนี้ที่เป็นคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะ อยู่กันต่างจังหวัดต่างภาคต่างอำเภอต่างประเทศได้หมดนะ ได้หมดนะคะ เขาอาจจะเป็นระดับนายพลก็ได้ คุณอาจจะไปเจอระดับนายพล สส สว นักการเมืองชื่อดัง เออ อะไรก็แล้วแต่นะที่มันมียศศักดิ์สูงๆอะคุณ นะ บรรยายไม่ถูกว่าสูงขนาดไหน ก็สูงขนาด The Sun น่ะ กับ The Emperor อะ สูงขนาดไหนล่ะคะ สูงมากมาก สูงจนคนธรรมดาบางทีเอื้อมจะไม่ถึงอะนะคุณ <laughs> พยายามเอื้อมอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ต่อต่อสิ หุย อะไรเนี่ย อะไรของคน คนราศีพฤษภ นอกจากนะ ดวงชะตาบางคนแล้วเนี่ย อาจจะถูกหวยลอตเตอรี่ใหญ่ชุดใหญ่ๆ คำว่าลอตเตอรี่ชุดใหญ่ของแม่หมอนี้ไม่ ไม่ใช่ใหญ่แบบแค่สิบล้าน สามสิบล้าน ไม่ใช่นะ มันคือระดับแบบร้อยล้านอะ จะเขาเรียกว่าแจ็คพอตแตกอะ อืม อาจจะระดับกี่ร้อยล้านก็ไม่รู้ คุณอาจจะซื้อไว้แบบห้าสิบใบร้อยใบก็แล้วแต่นะ แต่คุณจะได้อะลอตเตอรี่ชุดใหญ่ แล้วแม่หมอจะขึ้น จะขึ้นยังไงหมดล่ะเนี่ย อ่า ตัว ตัวหน้าจอ ตัว ตัวข้อความหน้าจอ เพราะมันดีทุกอย่างเลยอะ อืม เนี่ย บางคนอาจจะถูกหวยถูกโชคลาภ แต่อย่างที่บอกนะ ถ้าคุณได้เจอเจอคนนี้ ได้แต่งงานกับคนคนนี้ คุณก็ยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลแจ็คพอตแตกแล้วแหละ ถูกปะ เออ ถ้าคุณได้เจอเจอคนคนเนี้ย ชีวิตคุณก็ยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลแจ็คพอตแตกแล้ว แต่ถ้าบางคนน่ะไม่ได้เจอเจอคุณก็ถูกลอตเตอรี่ระดับแจ็คพอตแตกเลยอ่ะ อืม สาธุใช่ปะ ขอให้ได้สักอย่างใดอย่างหนึ่งเถิด อะไรอย่างนี้เนาะ โอ้โห เอาเป็นว่า แม่หมอว่าของราศี อ๋อ เรามีสุขภาพอีกนิดนึงแถมให้ใช่ปะ มันรวยแล้ว มันก็ต้องมีสุขภาพที่ดีด้วย มันถึงได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขถูกไหม ครอบครัวก็ดี อะไรอะไรก็ดีไปหมด ชื่อเสียงก็ดี การเงินก็ดี การงานก็ดี อะไรก็ดี คุณแทบจะไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะ เหมือนกับได้อยู่เป็น อยู่เป็นคุณหญิงคุณนายอะ ไม่ได้ทำงานอะไร นอกจากคุณอยากจะเปิดร้านอะไรเล่นๆของคุณน่ะ ก็ได้อยู่ มีสุขภาพแถมไหม โอ้โห หุ้นธนาคาร บางคนหุ้นธนาคารขึ้นหวบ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  โอ้ ก็ได้เงินมาอีก ระดับแบบพันล้านได้เลยอ่ะ ก็ยังคงขึ้นเศรษฐีนีอีกนะคะคุณ อะไรกันเนี่ย โอ้โห หนึ่งดาบ อ่ะ การตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตออกเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาบอกว่าสุขภาพคุณก็จะได้มีการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ตัวนี้ สุขภาพคุณจะมีการรื้อฟื้นใหม่นะคะ รื้อฟื้นในทางที่ดีไม่ต้องห่วงนะคะ สุขภาพได้รื้อฟื้น ปลอดโปร่งนะคะ โล่งสบายเตรียมออกท่องเที่ยวเลยค่ะ มันเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตก็เข้าใจเนาะว่าถ้าคุณไปเจอคนเด่งดังรวยขนาดนั้นหนึ่งแล้วคุณจะต้องระแวงใช่ป่ะว่าเขามีตัวตนจริงไหม มันใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย เขาจะเข้ามาหลอกลวงเป็นสแกมเมอร์ไหม เฮ้ย แต่มันเป็นความจริงนะ มันเป็นความจริง คุณจะได้เจอเจอคนนี้จริง เออเฮ้ย คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆนะ โอเคค่ะ เอ่อ คนราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนกันยายน ไพ่ชุดนี้ชุดเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะ คุณจะมีปาฏิหาริย์บุญมหาบุญ บุญใหญ่หล่นทับ บุญมหาศาลหล่นทับ บุญใหญ่มหาศาลหล่นทับ <laughs> เอายังไงดี ตามนั้นแหละค่ะ อ่ะ ยินดีกับคุณล่วงหน้านะคะ ใครได้ตามนี้ก็ คอมเมนต์มาบอกแม่หมอด้วยละกันนะคะ เอ่อ อาจจะถูกลอตเตอรี่สักสิบล้าน ยี่สิบล้านนะ ก็ ก็ไลน์มา ก็ไลน์มาบอกได้แล้วนะคะ คอมเมนต์มาบอกได้แล้ว หรือว่าเจอคู่รวยแล้วก็บอกนะคะ เออ โอเคนะ ทุกคนจะได้ร่วมยินดีกับคุณด้วย อ่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ค่ะ เดี๋ยวแม่หมอไปย้ายราศีแป๊บนะ จะไปอยู่ราศีพฤษภ อีอี